ทีมต่อไปนะครับ ตอนนี้จัดของเราก็พร้อมกันแล้ว ทุกคนครับ พร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับ เออตะเบงออกมาขอเสียงปรบมือดังๆกับ Refreshment เกียร์เกียร์ เฮ้เฮ้ Oh my god Refreshment ตบมือดังๆหน่อย สวัสดีครับ น่ารักที่สุดเขามีคอนเซปต์สีม่วงมาเลยนะฮะเสื้อผ้า อะไรครับ อะไรนะจ๊ะ ผมครับผมครับ ผมลูก ผมผมสีนี้สีเหลืองอะลูก หนูชื่ออะไรครับ
มินครับมามาจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
มินจากเชียงใหม่จ้า หนูนะครับ
ชื่อน้องลลิต้าค่ะ อายุแปดขวบค่ะอยู่อยู่จังหวัดเชียงใหม่
ลาลิต้า โอ้โห ชื่อเพราะนะชื่อลาลิต้าเหรอลูก
ลิต้า
ลิต้า โอ้เมื่อกี้ลิ้นพันไปนิดนึง ชื่ออะไรลูก
หนูชื่อน้องพิมพี่ค่ะ อายุสิบขวบมาจากเชียงใหม่ค่ะ
อ้าวนั่งเหมือนพี่นุ้ยนะคะ เกศตินอยู่ตรงนั้นนะคะ ชื่ออะไรคะ
หนูหนูชื่อน้องกีตาร์ค่ะ อายุแปดปีมาจากเชียงใหม่
เชียงใหม่ โอ้นี่มาจากเชียงใหม่เลยเนาะ หนูนะคะ
น้องธนินค่ะ อายุแปดปีมาจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
โอ้น่ารักตบมือหายนะจ๊ะ สัญญากันแล้วนะจ๊ะ ชื่ออะไรครับ
ครับ อายุสิบปีมาจากเชียงใหม่
สิบปีนะครับน่ารักมาก
ผมชื่อเหลาครับ อายุสิบปีครับ จังหวัดเชียงใหม่
เชียงใหม่กันหมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ อายุสิบปีมาจากเชียงใหม่ค่ะ
เชียงใหม่นะครับขอบคุณมากอ่ะเติมขึ้นมาหน้าลูกข้างหน้าให้พี่ๆเขาได้เห็นหน้ากันเอาละมาเมื่อกี้ผ่านไปนะครับกับทีม Refreshment ไหนใครบอกพี่ได้บ้างว่า Refreshment คืออะไรไหนมีมีหัวหน้าทีมมีใครที่มาบอกตรงนี้ได้ไหม โยนกันใหญ่เลยอ่ะมา Refreshment คืออะไรครับ
Refreshment ก็คือสดใสร่าเริงยอดเยี่ยมไร้กาจ
สดใสร่าเริงยอดเยี่ยมไร้กาจหนูทำไมไม่ไม่ตั้งชื่อเป็น Sassy Girl ไปเลยลูก แหมครบจังเลยเนี่ยนะครับอ่ะไหนบอกหน่อยสิลูกเมื่อกี้เนี่ยเป็นการผสมผสานระหว่างอะไรกับอะไรครับ
Locking ค่ะ
อะไรนะครับ
Locking
Locking Locking เป็นไงเดี๋ยวสอนให้คุณพ่อคุณแม่ก็ดูหน่อยสิ Locking เป็นไงลูกไหนโชว์ให้พี่ดูหน่อย โอ้โห Locking ก็คือจะมีการสะบัดนะครับแล้วก็โดนหน้าน้องก็น็อกเลยนะเนี่ย <laughs> นะครับเจ็บไหมลูกเจ็บไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เจ็บดีมากลูก Locking มีแค่คือล้วนๆคือ locking เลยเหรอลูก
มีฮิปฮอปด้วย
มีฮิปฮอปเข้าไปด้วยแน่นอนครับเราอยู่ในธีมของ hip hop dance นั่นเองนะครับไหนแล้วและแต่ละคนอะไร